ไอโยดับอยู่กับรายการ HIPVLOG นะครับ คำเตือน รายการนี้มีแต่คำหยาบคาย ไม่เหมาะกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำ และถ้ามึงรับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเมืองหรือเหี้ยอะไรก็ตาม มึงควรจะปิดคลิปนี้ไปซะ กูไม่แนะนำนะไอ้แม่เชด วันนี้เราจะไปเที่ยวปีใหม่กัน แล้วก็อยู่กับ my team นะครับเช่นเคย อยู่กับใครริวก้าเหมือนเดิม แล้วก็เด็กกระโปรง <laughs> อยู่กับโปรดิวเซอร์ครับ ใช้โปรดิวเซอร์ขับรถตามเคยครับเหมือนเดิม <laughs> แล้วก็อยู่กับพี่แคทนะครับ ผู้สนับสนุนหลักของเรา ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่ภูเขาส่วนตัวนะครับ พอดีแบบพวกผมรวยเกินอ่ะแก๊งผมอ่ะ ของจริง ของจริงมีเขาส่วนตัวเป็นไง เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินทาง เมื่อวานผมไม่ได้เปิดคลิปแต่เมื่อวานโคตรมัน แต่ว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่สถานที่เลย แล้วก็เดี๋ยวดู insert นะครับ อาจจะมี insert ให้ดูกัน Let's go นี่คือรถอีกคันที่เราไปด้วยกันนะครับ ขออนุญาตตรวจค้นแบบขี่นะครับ ขออนุญาตตรวจค้นแบบขี่นะครับ
ไม่ได้เติมครับ
ว่า
ไม่ได้เติมปกติ
ไม่ถ้ามีแล้วไม่แบ่งผมจับนะ <laughs> นี่แวะซื้อของอยู่ แล้วเดี๋ยวจะเดินทางกันต่อนะครับ ที่ในชนบทโคตรดีอะ Let's go โย่เราอยู่สักที่หนึ่งใน Google Map นะครับตอนนี้ สักที่หนึ่งแหละก็กำลังจะขึ้นไปบนภูเขา เขานู้น
กันเปล่ากินข้าวกันนี้ก่อนได้นะ
ยังไม่กินพี่ โอ้นะครับภูเขาลูกโน้นที่เราจะไปแคมป์กันโอเคแล้วก็เตรียมขนของหลังรถของเยอะมาก
อะไรวะ
เย้
เย้โคตรร้อนเลยสัส
แล้วนี่เขาได้ AKA ใหม่ไปแล้วนะครับ
เคเบ
แล้วก็เจอกันบนเขา let's go เรากำลังจะเข้าไปที่ภูเขา กัน บอกแล้วพวกผมว่ามีเขาส่วนตัว <laughs> แก๊งผมมีเขาส่วนตัวคุณเข้าใจไหม โธ่
ไม่โด
อะโด
คุณมันกระจอก
เรื่อง ระวังเข้ามานี่เข้ามานี่
หืม
ลึกลึกตรงนี้ลึกข้างนี้
ตรงนี้
ไปคล่อมนั้นนี่ไงคล่อมงั้นก็
ลึกมากครับ
ล้อนี้ก็ตกล่องอะดิ
หมายถึงว่าให้มันขึ้นนิดนึง
อย่าทะเลาะกันครับ อยู่ในวอล์กครับ
<laughs> กูก็เสียวข้างหลัง
เฮ้ย ทางแม่งสตีน
โอ้โหแล้ว ถ้าเอา
เออไปเลย
คันนั้นเข้ามาเป็นไงวะเนี่ย
เลยไปเลยไปเลยไปเลย
สุดครับพี่
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเข้าทางนู้นได้อยู่มึงเข้าได้
เข้าได้แล้วก็มาจอดได้แค่ตรงนี้แหละ
เออจอดได้ให้ตรงนั้น ต้องคอมนี่
อ่าฮะ
จริงๆผมก็ไม่ได้อยากจะขิงทีมอื่นทีมไหนหรอกนะครับ
ขึ้นไปนี่เลยกัน อาซ่า
แต่ที่สตูดิโอผมอะมีฟาร์มไว้พวกคุณแม่งยังถืองานก้อนกันอยู่เลย
โอ้ my god กายต้อง นี่ งานขิงมึงนี่สุดยอด
ผมมาของจริงอยู่แล้ว
หมดกันกะโหลกกับมันจริงๆ
ไม่อยากจะแอคอะไรนักหรอก แต่ก็ให้ดูเอาอะครับน้องๆ vlog นี้ไม่มีสาระอะไรทั้งนั้นมึง ถ้ามึงไม่ชอบสาระ มึงชอบสาระมึงก็ไปดูช่องอื่นนะส้นตีน
เน้นแอคนะครับบล็อกนี้เน้นแอค
เออ ถ้าชอบสาระมึงก็ไปดูช่องคนอื่นนู่น ช่องกูอะเน้นมันไอ้สัส ถ้ามึงอยากมันเนี่ยกูก็ทักแชทมาแต่กูพาไปเที่ยว
เฮ้ย
ของจริง ของจริงสดๆเล่า โอเคครับ เดี๋ยวไว้ขี้เกียจพูดแล้วเดี๋ยวอยากพูดเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังใหม่ไปแล้วครับ
คนนี้
อ๋อตรงนี้ไหมพี่
โย่ แล้วตอนนี้เราขนของเสร็จแล้วครับกำลังจะออกหาอะไรกินก่อน ดูสภาพแรปเปอร์แล้วแต่ละคนนะครับ สภาพแรปเปอร์แต่ละคน
กูนั่ง
โคตรสดอ่ะ เป็นไงบ้างครับคนป่วย <laughs>
ฮะ เจี้ยวัยรุ่นคูฟีเวอร์
อีเดา ไงมาจากหนีจากกรุงเทพมาเข้าป่าเพราะเขา สุดยอด
หนีจากเขาหนีจากเธอมาหาเขาเนี่ย
สุดยอดอะอะไรวะ <laughs> อะไรไม่รู้อ่ะ พี่บูธแกพูดอะไรไม่รู้ว่าพี่บูธแกอกหัก พูดเหมือนคนอกหัก แต่ที่ไหนได้ผู้หญิงโคตรเยอะ อันนี้ไม่ต้องบอกใครนะครับ รู้กันแค่ในคลิปนะ โอเค
ทำ
ครับ
ก็
<laughs> รู้แค่นี้นะว่าพี่บูธแกเยอะ
ทำเหมือนไม่มีคนดูอ่ะ
ไม่มีแค่2 3 4 5 6 7 8 9 10 คนเอง
ใช่ร้อยไม่ว่าจะกี่วิวก็ตามนะครับ ฝากไว้นะครับ
เร็วเบื่อ
ใช่ เพราะว่าพี่คนนี้ก็เป็นเหมือนกัน แต่ผมมาถ่ายเขามากไม่ได้ เพราะว่าตอนเนี้ยเขาพาเด็กมา2คนแบบ
โอ้ยไอสัตว์ไม่ใช่ละไอ้เหี้ย
เด็ดๆทั้งนั้นเลย แบบว่าผมถ่ายมากไม่ได้ไง อันนี้อย่าไปบอกเมียเขานะ เมียเขารู้นี่ตายหาครับผม
ไม่ มึงดูผัวเขายังอยู่อย่างเงี้ย
<laughs> เมียเขารู้ตายหายนะ แบบว่า ดูแต่ละคนแต่ละคนทำตัวดีๆกันไม่ได้หรอกแต่ละคนอ่ะ
ทำไมตอนขึ้นมามันไม่โค้งเคงขนาดนี้วะ
โอเคครับ
ขึ้นมาเบาพี่
ว่ากัน
ของไงมันมีของ
ตอนนี้เราก็จัดเตรียมทุกอย่างเสร็จหมดแล้วกลางเต็นท์อยู่ชั้นสอง ชั้นสองมีเต็นท์เรา ยอดครับ อันนี้ครับ มี ผู้มาก่อกองไฟให้ ติดต่อกลางเต็นท์ได้นะครับที่นี่ พร้อม นะครับ เจ้าของสถานที่ครับ ติดต่อกลางเต็นท์ยังไงครับ
098 นี่มาค่ะมา
ติดต่อกลางเต็นท์ยังไงครับ
อะไรแล้วเนี่ยเราถ่ายแล้วคุณนุช
เอาไปแล้วครับ ไปแล้วเจ้าของที่
098
ครับ สามารถติด
วอล์กยูทูบด้วยนะ
สามารถติดต่อสถานที่กลางเต็นท์ได้นะครับที่นี่ แล้วก็นี่ติดต่อตามนี้นะครับ ติดต่อได้ที่พี่แคทนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ข้างล่างพร้อมเบอร์โทรทุกอย่างเลย ก็กองไฟเมื่อกี้เหมือนไฟขึ้นนะครับ ตอนนี้ไม่ติดแล้วนะครับ แล้วก็ มีบาร์บีคิวนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูเต็นท์ที่เรากางกัน นี่ไม่ใช่อะไรนะ นี่อย่าคิดว่าผมกินแอลกอฮอล์กันนะ ไม่ใช่นะครับ เรากินโออิชิกันนะครับ อย่ามาดราม่าทีหลังนะไม่เอานะครับ
ไหนไหนไหนอะไร
โออิชิครับ กินโออิชิกันทั้งนั้นแหละ
โอชิเนาะ
ใช่โออิชิทั้งนั้นแหละ เดี๋ยว
ต่อสถานที่กางเต็นท์โปรโมท
ขึ้นไปดูที่กางเต็นท์ชั้นสองกัน เดี๋ยวผมพาขึ้นไป มีที่กางเต็นท์ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ลองมาดูกันได้ ก็ตอนนี้เราจะมาสัมภาษณ์คนป่วยนะครับ เราจะก่อกวนจนฝ่าเขาจะไม่ได้นอนนะครับ นี่นะครับ
โอ้ยกำลังสบายเลย
โคตรชิลอ่ะ
กำลังอิน
ไง ดีไหมพี่
กำลังฟิน
ที่นี่ระยองเช้านะครับ ผมอยู่ที่นี่อยู่แล้ว แต่ผมก็ยังไม่เคยมาเที่ยวที่นี่เลย โคตรสวยอะ แบบว่า ผมจะปิด vlog ด้วยการ ทิ้งกล้องไว้เนี่ยแล้วกูจะนั่งกินตรงนี้แหละ โคตรสุดอ่ะโคตรสุดอ่ะพวกจริงๆนะจริงๆแล้วพวกผมอ่ะไม่ใช่แรปเปอร์หรอก ผมอะหมอลำ ตึง ครับเราก็มี บาร์บีคิวกิน อันนี้เราก็ชิลอยู่ช่วงชิลพักผ่อนครับ เรา จบคลิปนี้ต้องมัน ว่ากัน โชว์หน่อยโชว์หน่อย พาเติร์กซาวมาเล่น อะไรกันครับเนี่ย
ปล่อยอีกปล่อยอีก ถ้าได้รอบแล้วมันก็จะไม่ดับแล้ว ไปอย่างเดียวเลย ปล่อยเลยปล่อยคันเลย นะครับ
สุดอะเพลงนี้เล่นเลยครับเนี่ย
ถ้ามีวิบากมัน
ครับพี่ เล่นอะไรกัน
นี่ขนาดเครื่องเบาๆแล้วเครื่องแรง
เช้าวันใหม่ครับเมื่อคืนไม่ได้ถ่ายเลยมัวแต่โลก เมา อย่างท้องอะไรอย่างตอนเช้ามา ต้มมาม่ากินไข่ สุดอะ มาใส่เล่นกัน
จะเหยียบเบรกตีนหายไปไหนวะ อารมณ์เหมือนผมเลย
ครับตอนนี้อยู่กับ JMB เข้าป่าของจริงอ่ะ เติร์กซาวจัด อยู่เราครับและนี่จะเป็นคลิปสุดท้ายของเรา นี่อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของเราที่เราจะ ให้ทุกคนเห็นแล้ว ตัวแรงตัวแรงโคตรมันอ่ะ สุดอ่ะ แต่คนทางนี้เป็นไงบ้างครับ แค่แบร์เรา
ตัวเก่านี่ชิดซ้ายเลย
เซิร์ฟ
เจอรุ่นนี้เลย
ถ่ายอยู่เนี่ย
ผมยังกลัวเลย110
ฮะ
รุ่นแบบว่า110ตัว
เราจะนั่งดูแคแบร์กันนะ นี่เขาจำศีล นี่เขาจำศีล
ที่ว่าจะออกไปกินข้าวจะ แอบนอนสักแป๊บ
ถ้าลูก
แคแบร์เขาจำศีลอยู่
วิ่งกับกันเยอะเลยต้องมี
สายซิ่ง สายซิ่ง JMB สายซิ่ง โคตรสุดอะ แล้วเนี่ยครับ นี่เรากำลังจะเข้าป่าไปน้ำตกส่วนตัว
เวลามันเดินกินริมมันมีกล้วยป่าไง
แต่ โอ้แก๊งผมไม่สุดอยู่แล้ว
เนี่ยกูชอบเลาะ กูจะหากล้วยป่ากินเลย
ก็
ดูรอยเท้าไอ้เหยียบ
ไม่ใช่พี่
นูนเลยแหละ
แหมจะเป็นต้มยำกุ้งอะหรือเรื่องอะไรวะจาพนม
ช้าง ไม่เคยเจอช้างผม
แล้วไอ้ที่ตรงนั้นคือเกินเขตแล้วก็
โคตร เอามี
นะ
ไกด์นะครับเป็น
ต้นเนี้ย เกินเขตใช่ปะ
เจ้าของตัวจริงนะฮะ <laughs> แล้วก็
โค่นไม่ได้ห้ามโค่น
มันจะลุยขึ้นไปกัน
พูดเลยแค่ตรงหลักนี่
อย่างทึบอ่ะ
ปลูกได้แต่ห้ามโค่น
อันนี้พักเหนื่อยอยู่ขึ้นเขามาแล้ว
ถึงแล้ว
แต่ตรงนี้
ล่าสุดทิ้งน้ำแล้วครับ
ปลูกบ้านเลยยังกินภูเขาเนี่ย เดี๋ยว
นี้มีคน
รอคนใจ
ชำนาญพื้นที่พาไปนะครับไม่ใช่ไปกันเองไม่มีดาบยาวดราม่านะครับ
รอคนไกลก่อนเดี๋ยวมึง
ช่วงนี้น่ากลัวเหลือเกิน แต่ว่าเพลงที่เรามาถ่าย MV กันก็คือ ผมไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้สามจบ <laughs> ผมไม่รู้ไม่รู้ หวังว่ากูจะไม่โดนลิขสิทธิ์นะนี่ร้องหลบลิขสิทธิ์เหลือเกินละ
ร้องเรียนเชียร์หน่อย
ร้องเป็นเวอร์ชันลูกทุ่ง
<laughs> ยังไงวะพี่ <laughs> ยังไงวะพี่ เหนื่อยเอาเรื่องอ่ะ ไอพี่ไม่ต้องรีบนะเจมบีไม่ต้องรีบเลยทุกคนรออยู่
นน ชิลชิลจาก
ชิลชิล
ถือกาแฟ เดินชิลชมบรรยากาศ
ไปแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในป่าครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังหลงป่านะครับ <laughs> เรากำลังงมทางกันอยู่ แล้วก็พ่อ เขาพาเรามาผิดทางนะครับ <laughs> หยอกหยอกหยอกเขารู้ทางอยู่แหละ ใช่ไหมพ่อ
คิดดูถ้าขึ้นกันเองอะ
เหนื่อยเอาเรื่องนะครับ แล้วก็ ข้างหลังมีความสุขกันไหม นี่ครับ
ทางมันลากพ่อมาไง
เรา หลังขึ้นป่ากันอย่างมีความสุข มาก
เห็นนะให้พ่อเล็งหาช่อง
แล้วก็ หลงจริงจังครับ ตอนนี้หลงจริงจัง
นี่ไงก้อนหินหลังก้อนใหญ่ก้อนนี้
กำลังหาช่องอยู่กำลังหาช่องอยู่
ใครที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ ช่วยเราด้วย
โปรดตามหาพวกเรา
ไม่ต้องบอกใคร ที่เจอโทรศัพท์ผม โปรดรู้ไว้ว่าผมอาจจะกลับบ้านไปแล้ว ไปบ้านเก่า
adventure จริงๆนะครับทีมนี้ ไม่มีคำว่าหยุดพัก ทุกคน <coughs> เราเห็นรางน้ำแล้ว <coughs> เห็นท่อประปาไหมครับ จริงๆแล้วเขาดูดน้ำจากบ่อข้างล่างนะครับ ขึ้นไปยอดเขาแล้วปล่อยลงมานะครับ นี่ท่อน้ำครับ <coughs> ใช่ไหมพี่
ตัวนี้ครับ พักตัวพักตรงลานหินข้างบนก็ได้พ่อ
ใช่ไหมพี่เขาดูดน้ำจาก
ลานหินที่มีน้ำเลย
บ่อไปขึ้นยอดเขาแล้วไหลลงมาใช่ไหมพี่
ยัง
<laughs>
เดินขึ้นเนินนี้ลงไปทางนู้นก็ถึง
นี่ได้ฟ้าต้นนี้แล้วก็
อีกไกลไหมครับ
อีกประมาณ
ถามทำไมเมย์
300-400 เมตร
อ๋อ ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าที่เนี่ยเขาดูดน้ำขึ้นยอดเขานะ
เนี่ยก็เพราะต่อท่อมาเนี่ยวัดท่อมา800 เมตรถึงสวนแล้ว
โอ้
แต่นี่เราเดินแรงมันไกลไหมแต่จริงๆแล้วซื้อท่อมา800 เมตรอะถึงที่ไปต่อน้ำอะ เกินน้ำตกก็อยู่ตรงนั้นนะ
100 เมตร
อยู่เหนือไปร้อยประมาณ200 กว่าเมตร
800 เมตรก็เท่ากับ2 รอบสนามฟุตบอล
ไม่ไกลนะครับ ไปเดินทางกันต่อ Let's go นี่ครับ แล้วผมก็ แนะนำทุกคนมาถึงน้ำตกก่อน เพราะผมเฟี้ยว <laughs> ทุกคนกำลังขึ้นมานะครับ
เดี๋ยวต้องไป
โอ้ไง ครั้งแรกกับการขึ้นเขากับ
เดี๋ยวกูถ่ายคลิป คนลื่นก่อน
Air Force One จอน <laughs> เรียบร้อยมีหนึ่งครับ
ไม่ได้แดกผมหรอก ถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้า
เอาดิ ก็คิดเอาถ้าจอแดนแพ้ช้างดาวก็ถอดจอแดนทิ้งแล้วใส่ช้างดาวกลับ
แล้วเราก็จะเหนื่อยกว่าเดิม เดินเข้าไป อย่าเหยียบแอ่งน้ำอย่างนี้นะลื่น
เอาดิเอาช้างดาวไม่ลื่นอ่ะแค่นี้แล้วกัน
โหมันไม่มีสัญญาณมึงก็โทรมา
เมาทุกงาน you know it tap so hard อย่าไปฟังต้นฉบับนะครับฟังผมหน่อย
ฟังต้นฉบับดีกว่า
ฟังมึงแล้วไม่อยากฟังต้นฉบับแล้ว
ไม่คืออะไรเขาข้ามกันไม่ได้เหรอ
เมื่อเราขึ้นมาเย็นเขาแล้ว
เออทำไมผู้หญิง
แล้วเรากำลังมีความสุข
ไหวป่ะน้อง
บอบบางอย่างเรา
กับการเหนื่อยชิบหาย
น้องไหวป่ะน้อง โอ้
อะไรสัตว์ อู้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 
JMB เกือบตกน้ำแล้วเหี้ย
ขนาดแต่ขายคนลื่น
เราเกือบจะเสีย JMB ไปแล้วนะครับ
ดู นี่กันไหมอวตารอ่ะ
ประหนึ่งว่าเราเป็นเลือดนาวี
ไปดู
อวตาร
อวตารไหมเนี่ย มีใครดูไหมแล้วเนี่ย ดูยัง
เราจะเป็นไอตัวฟ้ากันนะครับไป
คนเนี่ยดูแบบทีวีป่ะ
หมายถึงสเมิร์ฟอะ
นี่ดูแบบทีวีมา
นี่นะครับตอนนี้เราก็ เปลี่ยนเสื้อผ้าเล่นน้ำกัน ก็การเที่ยวของเราไม่เคยได้เสียเปล่านะครับเพราะว่า เราก็เข้ามาทำงานถ่าย MV กันด้วย
ครับยังไงก็ฝากติดตาม
แต่ก็มาพักผ่อนนะครับแต่ว่าแค่
เพจเอกครับนะครับช่อง
ให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ
ครับนะครับแล้วก็
นี้ก็
ยังมีอีกหลายช่องเลยในกลุ่ม
เป็นป่าเป็นเขาจริงๆ
สมาชิก
ธรรมชาติ
นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม เร็วนี้เจอกันแต่เพลงนี้เรา
สุดยอดครับ เดี๋ยวไว้เจอกันตอนกลับทุกอย่าง Let's go ไอโยแล้วก็คลิปเราคลิป vlog ของเราก็มีแค่นี้ครับวันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเราแค่มาเที่ยวชิวๆกันนิดหน่อย
มีถ่ายอะไรบ้างก่อน
สรุปก่อน
เราไม่สรุปคลิปครับบอกแล้วว่าคลิปนี้ไม่มีสาระพี่
เดี๋ยว แล้วเมื่อกี้โดดน้ำได้ถ่ายไหม
ไม่ถ่ายผมไม่มีสาระแล้วผมไม่ให้ดูด้วยเอาดิ <laughs> แล้วก็ตอนนี้เราพักผ่อนแล้วขอญาติไปพักผ่อนทุกอย่างแล้วก็คลิปนี้มันสั้นนะมันอาจจะสั้นไปหน่อยเป็นคลิปชิวๆของพวกเรา
ถ้าคลิปไม่ได้ปล่อยก็คือหลงป่านะครับ
ใช่ถ้าคลิปไม่ได้ปล่อยก็ช่วยผมบอกด้วยไม่ใช่พี่ <laughs> แล้วก็ฝากเพลงด้วยนะครับเพลงชื่ออะไรนะพี่จะปล่อยเมื่อไหร่
I don't know ครับผม
เขาจะปล่อยกันเมื่อไหร่ปล่อยกันมกรา
มกรา
ครับ
เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีภายในมกรานี้แหละ
เราติดตามนะครับผม
ต้องรอดูเนี่ยคนตัดต่อแล้วจะตัดยังไง
ถ้าเลทก็
ใช่
อาจจะกุมภามีนาแล้วแต่
โอ้ย
เมษาพฤษภา
เว้ยเอ้ย
แต่ก็ต้
หรือไม่ก็ธันวาปีหน้า
องคิดกันดีๆนะครับว่าไม่รู้ว่าคลิปเพลงเขากับของผมอ่ะใครจะตัดก่อนกันนะฮะ อันนี้อาจจะปล่อยธันวาปีหน้าก็ได้นะครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็เคก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ครับผม แล้วก็นี่ครับ ปิดคลิปไปด้วยคนหลับนะครับ เขากำลังสบายใจนะครับ โอ้แม่สาวน้อย โอ้ แม่สาวน้อย อย่าไปใกล้เธอมาก เธออาจจะดุดันใส่เราก็ได้ เราหนีก่อน โอเคครับ ไม่เกรงใจใคร
Ford Ranger
โอเคครับ เขาไม่ได้จ่ายนะครับ Goodbye เจอกัน